สวัสดีครับท่านผู้ชมแฟนๆ FC สวนต้นไม้น้องโพนี่ และบ้านสวนสอนสมนึกนะครับ คลิปนี้นำท่านผู้ชมมาชม บ้านและสวน บ้านสวน บ้านสวย <laughs> วิวสวยนะครับ บ้านสวยวิวสวย บ้านมุนินทร บ้านมุนินทรผายศรียวน หรือมินตันท่านผู้ชมรอบสองวันนี้ มาถ่ายทำให้ท่านผู้ชมได้ชมกันหลังจากคลิปแรก นะครับ ประมาณยังไม่ถึง 100% แต่ว่าคลิปนี้นะครับ 100% ในเรื่องของ ตัวบ้านนะครับ ส่วนเรื่องของการจัดสวนยังอยู่ระหว่าง 50-50% ท่านผู้ชม อะไรนำมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ ท่านชื่นชมชื่นชอบบ้าน แบบสว่างสว่างอย่างนี้นะครับ ก็ว่ากันไป ถ้าชื่นชมประเภทบ้านฉ่ำด้วยน้ำ ด้วยป่าไม้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ก็เลยนำให้ท่านผู้ชมมาชมกันวันนี้นะครับ นี่คือบรรยากาศรอบๆบ้านมุนินทรบ้านนี้อยู่แล้วรวย นะครับ เชิญท่านติดตามชมในบรรยากาศรอบๆบ้าน ในขณะนี้ นี่คือทางเข้ามานะครับ รอบๆบ้าน ประตู เข้าประตูออก อันนี้เพิ่งนำมาจัดสวนนะครับ หมาดๆใหม่ๆ เป็นเจ้า โชคเก้าชั้นนะครับ สีเขียวมรกต นี่ก็โชคเก้าชั้นนะครับ อยู่ ใกล้ๆกับโรงรถทางเข้า อันนี้เป็น รวยทรัพย์ เจ้าสับปะรดสี นะครับตระกูลอัลโบ สับปะรดสีตระกูลแอมโบนะครับ จัดสวนแบบนี้วางไว้อย่างนี้นะครับก่อน อันนี้ก็เจ้ารวยทรัพย์เหมือนกันนะครับ ใบหอก ตัวนั้นใบกลม นี่คือบรรยากาศนะครับใกล้ๆโรงรถทางเข้า ก็มีบอนไซนะครับ บอนไซ เฟื่องฟ้า และบอนไซหมากเล็กหมากน้อยนะครับ นี่คือบรรยากาศด้านนี้นะครับโรงรถ ท่านผู้ชมได้ชมกัน เป็นสภาพโรงรถกำแพง นี่คือตัวอาคารโรงรถนะครับท่านผู้ชม ด้านนี้ก็จะเป็น มั่งคั่งร่ำรวยอีกกระถางหนึ่งนะครับเป็นบอนไซ สูงสูง แล้วก็มี เจ้าราชินี ราชินีแห่งดอก เฟื่องฟ้านะครับ แล้วก็มีเจ้าหมากเล็กหมากน้อยอีกกระถางหนึ่ง นี่คือบรรยากาศนะครับข้างๆโรงรถ และมุมนี้จะเป็นมุม เขียวๆก็มี มะละกอและ เจ้ากล้วยหอมทองนะครับท่านผู้ชมนี่ กล้วยหอมทองโอ้โห ท่านผู้ชมดูนี่คือกล้วยหอมทองนะครับ ปลูกไว้ใกล้ๆกับโรงรถนี่นะครับนี่ กำลังออกหมากเต็มที่ท่านผู้ชม กล้วยหอมทองและ มะละกอ นี่คือบรรยากาศข้างโรงรถ นะครับ และนี่คือกำแพงนะครับ กำลังตกแต่ง กำลังจัดสวนส่วนหนึ่งนะครับยังไม่แล้วเสร็จ ส่วนหน้าบ้านนะครับก็จะมีสับปะรดสี เจ้ามั่งคั่ง ท่านผู้ชม มั่งคั่งสับปะรดสี ตัวนี้ก็สวย สวยแล้วสวยอีก ด้านนี้ก็สับปะรดสีเหมือนกัน ครับ ติดกับวิหารวัด เทพกัญญารามท่านผู้ชม นี่คือด้านข้าง กำแพง ครับนี่คือบรรยากาศ บ้านมุนินทรผายสีหยวนท่านผู้ชมท้องฟ้าวันนี้โอ้โหโปร่งใส สุดยอดท่านผู้ชม โอ้โห เป็นทรง <laughs> ทรงสุดยอด สวยๆ นี่คือบรรยากาศ บ้านมุนินทร <laughs> สวยจริงๆท่านผู้ชม ถ้าเป็นบรรยากาศเมืองนอกเมืองนาประเทศที่เขาหนาวๆอะไรไม่ว่ากันนะครับ แต่ว่าประเทศไทยร้อน <laughs> ถ้าไม่มีต้นไม้ก็เป็นอย่างนี้แหละท่านผู้ชม อยู่ที่ความชื่นชมชื่นชอบของแต่ละท่าน ท่านคิดว่า สวยไหมครับ สวยไหมครับ บ้านมุนินทรผายศรียวน นี่แหละครับบรรยากาศ อ้าว สำหรับคลิปนี้ สวัสดีก่อนนะครับ